มาดูกันต่อครับสำหรับการสร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนแล้วก็วิธีการที่ผมใช้ในการทำส้วมนะครับของบ้านน็อคดาวน์หลังนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้มีการต่อเติมส้วมมาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีการขุดหลุมเพื่อลงบ่อส้วมนะครับ ซึ่งในงานนี้ผมทำเป็นบ่อส้วมซึมธรรมดานะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับใช้งานเพียงแค่คนเดียว แล้วก็การใช้งานส้วมเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำขั้นตอนแล้วก็วิธีการเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เผื่อท่านใดเนี่ยกำลังจะมีโครงการจะทำบ้านน็อคดาวน์หรือว่าจะทำส้วมอยู่นะครับ ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางที่จะสามารถนำไปใช้งานหรือว่าปรับปรุงใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนไปทำนะครับเดี๋ยวผมมาขออธิบายตามรูปภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำของผมนะครับ จริงๆอ่ะความตั้งใจผมเนี่ยต้องการจะทำเป็นแบบนี้นะ มีถังแซกนะครับ แล้ว ถังแซกเนี่ยก็จะต่อท่อไปที่ตัวบ่อซึมได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้พอจะมีถังแซกด้วยนะครับ มันจะทำให้ผมเนี่ยต้องออกแรงถึง2เท่าตัว คือต้องขุดบ่อเนี่ยถึง2บ่อนะครับ และอีกอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ผมจะไม่มีถังแซกนะครับในงานนี้ ผมจะใช้วิธีเดียวกับห้องน้ำที่ผมเคยทำหลังบ้านนะ ห้องน้ำนอกบ้านนะครับ ก็คือจะต่อจากตัวชักโครกนะครับ ตรงไปที่ตัวบ่อนี้เลยนะครับ ซึ่งบ่อนี้ก็จะเป็นทั้งบ่อเกอะด้วยบ่อซึมด้วยนะครับ นี่ครับผมจะพามาดูห้องน้ำที่ผมเคยทำไว้นะ ก็ใช้หลักการเดียวกับที่ผมจะทำวันนี้เลยนะ ก็เป็นห้องน้ำตัวนี้นะ ก็มีการนะครับ ขุดบ่อนะครับ ด้านหลังเป็นบ่อส้วมไว้นะครับ ลงไป3วงเหมือนกัน แล้วก็ใช้งานมา2ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เคยเต็มนะครับ ยังใช้งานได้ปกติอยู่ เพราะว่าส้วมที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานเยอะนะครับ มันใช้งานแค่คนเดียวนะ มีคนอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าใช้แค่3วงก็เพียงพอนะครับ แต่ท่านใดใช้งานเยอะหรือว่ามีคนใช้งานบ่อยๆ ก็อาจจะต้องสัก4วงนะครับ หรือว่าทำ2บ่ออย่างที่ผมบอกนะครับ มีบ่อถังแซกแล้วก็บ่อซึมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เราก็ไปซื้อบ่อส้วมนะครับ ซึ่งขนาดของบ่อวงเนี่ยมันก็จะมีหลายขนาดนะ อย่างผมใช้เป็นขนาด 80 เซนนะครับ ความกว้างของตัวบ่อ ความสูงจะอยู่สักประมาณ 40 เซนต่อบ่อนะครับ จากนั้นเราก็มาหาตำแหน่งที่เราจะขุดนะครับ ตัว บ่อส้วมของเรานะครับ ซึ่งก็ของผมเนี่ยก็จะให้ห่างจากตัวห้องน้ำออกมาเนี่ยสักประมาณ 1 เมตรนะครับ จากตัวห้องน้ำท่านใดจะให้ห่างกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเรา จากนั้นเราก็จะขุดขนาดของบ่อนะครับ ให้มีความกว้างกว่าตัว วงบ่อส้วมของเราเนี่ยสักประมาณข้างละ 10 เซนนะครับ อย่างของผมเนี่ยตัวบ่อมัน กว้างอยู่ที่ประมาณ 80 นะ ผมก็จะขุดบ่อสักประมาณ 1 เมตรเลยนะครับ ความกว้างของตัวบ่อ ส่วนความลึกนะครับ เราก็เอาตัวความสูงบ่อวงทั้ง3อันเนี่ยรวมกันนะครับ อย่างของผมจะได้ 120 แต่ผมจะขุดลงไปสักประมาณ 115 เซนนะครับ เพราะว่าอยากให้ความสูงรวมของตัวบ่อเนี่ยมันสูงกว่าพื้นดินขึ้นมาสักนิดนึง จากนั้นนะครับเราก็ทำการขุดลงไปเลยนะครับ จะใช้จอบจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ ขุดลงไปเลยซึ่งในงานนี้เนี่ยก็ได้ช่างโจ๊กลำปางกับช่างฝ้ายการช่างนะครับมาเที่ยวหาที่บ้านนะแล้วก็เขาอยากจะช่วยผมขุดดินนะผมก็เลยจัดงานนี้ให้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าขุดได้ประมาณสัก2วงนะครับ ผมก็เลยต้องมาขุดต่อด้วยตัวเองนะครับให้ได้ความลึกแล้วก็ความกว้างขนาดความกว้างที่เราต้องการจะเอาตัวบ่อวงเนี่ยลงไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะทำจริงๆผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นสัก4วงก็ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับ จำนวนคนใช้งานด้วยนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานที่เราจะทำด้วยแต่อย่างผมเนี่ยใช้เป็นแค่3วงก็พอนะเพราะว่าบ้านหลังนี้ใช้แค่คนเดียวดังนั้นการใช้งานก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เมื่อเราขุดบ่อนะครับได้ตามขนาดความกว้างแล้วก็ความลึกแล้วนะครับวิธีการเอาลงที่ง่ายที่สุดแล้วก็ผมคิดว่าใช้อุปกรณ์น้อยที่สุดก็คือใช้วิธีการนี้นะครับใช้ไม้เนี่ยไปพาดแนวขวาง ตามความลึกของบ่อเลยครับแบบนี้แล้วเอาบ่อเนี่ยยกไปวางที่ตัวไม้ของเราจากนั้นเราค่อยๆดึงไม้ออกนะครับ มันจะทำให้บ่อเนี่ยลงไปได้นะครับ ค่อยๆดึงไม้ให้ออกไปนะครับลักษณะแบบนี้นะอาจจะต้องมีลงไปด้านล่างบ้างนะเพื่อทำการขยับตัวบ่อเพื่อให้เอาไม้เนี่ยออกไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้สิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องมีการเซตระดับของตัว บ่อวงอันแรกที่เราเอาลงไปนะครับเพราะว่าถ้าบ่อวงแรกไม่ได้วงถัดไปลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้มันเอียงไม่ได้ระดับนะครับ ทีนี้นะครับบ่อที่เราจะลงถัดไปเนี่ยตรงนี้ผมจะใส่ปูนเข้าไปด้วยเพื่อให้บ่อมันติดกันเลยนะครับถ้าท่านใดจะวางเฉยๆก็ได้นะครับไม่ต้องให้บ่อมันติดกันก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับเพราะถ้าวางเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การระบายน้ำด้านข้าง มันดียิ่งขึ้นนะครับแต่ของผมเนี่ยให้มันติดกันไปเลยแล้วก็ให้มันระบายน้ำเนี่ยเฉพาะด้านล่างอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมลงบ่อเสร็จแล้วนะวันรุ่งขึ้นนะครับจะเห็นว่าบ่อเนี่ยมันจะติดกันได้แน่นเลยนะครับยึดติดกันเลย เมื่อเราลงบ่อนะครับทั้ง3วงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดมาเราก็จะทำการต่อระบบท่อนะครับก็เราจะใช้เป็นท่อขนาด4นิ้ว ต่อมาจากตัวท่อชักโครก ที่ห้องน้ำนะครับลงมาที่ตัวบ่อส้วมตรงนี้ที่เราได้ทำไว้นะซึ่งผมก็จะให้อยู่สักประมาณช่วงตรงนี้นะครับ ในส่วนของท่อที่จะมาที่บ่อนะครับ เราก็ทำการขุดดินนะครับ เชื่อมต่อระหว่างตำแหน่งของตัวบ่อส้วมไปหา ตัวท่อจากชักโครกที่จะลงมาจากห้องน้ำครับนี่ครับพอเราขุดได้แล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับผมจะพยายามขุดให้ลึกลงไปเพื่อให้ท่อ นะครับท่อที่เราจะใช้งานเนี่ยมันอยู่ในดินนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับจากนั้นเราก็ทำการ เจาะนะครับตัวบ่อวงของเราอันบนนะครับตามตำแหน่งที่เราจะใส่ท่อเข้ามานะครับจากชักโครกได้เลย ตรงนี้นะครับผมจะเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่ามันเจาะได้ง่ายกว่า ถัดมานะครับเราก็มาตัดท่อให้ได้ตามความยาวที่เราใช้งานนะครับที่จะต่อจากตัวท่อชักโครกแล้วก็ไปที่บ่อส้วมของเรานะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นข้องอ90องศาเลยนะครับ ต่อกับตัวท่อเข้าไป แล้วเราจะเอาท่อนี้นะครับ ไปติดตั้งนะครับณตำแหน่งที่ ท่อชักโครกลงมาแล้วก็เสียบตัวปลายท่อเข้าไปที่บ่อส้วมเลยได้แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของด้านบนเนี่ยตรงนี้นะครับเนื่องจากบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านลักษณะน็อคดาวน์แล้วพื้นของเราเนี่ย เป็นพื้นที่เราใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์หนา 20 มิลใช่ไหมครับผมก็จะใช้เป็นตัวข้อต่อกันซึมตัวนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะว่าผมจะไม่ต่อท่อลงไปแบบโดยตรงเลยเพราะมันอาจจะทำให้เกิดการซึมของน้ำในอนาคตได้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำการนะครับเจาะรูนะครับให้ได้ขนาด เท่ากับตัวข้อต่อกันซึมของเรานะครับเพื่อที่จะสวมตัวข้อต่อกันซึมเนี่ยลงไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตั้งอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการเทพื้นขึ้นมานะครับสักประมาณ 3-5 เซนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเราจะมีการปูกระเบื้องให้กับพื้นห้องน้ำด้วยนะครับแต่เราก็จะใส่ตัว เป็นข้อต่อกันซึมเนี่ยตัวนี้ไปด้วยนะครับหลังจากที่เรานะครับใส่ข้อต่อกันซึมในท่อของเราได้แล้วนะครับถัดมาเราก็ตัดท่อเพื่อที่จะเชื่อมต่อระหว่างตัวชักโครกนะครับ ลงไปที่ตัวท่อไปที่บ่อส้วมของเราได้เลยนะครับอันนี้เราก็วัดขนาดต่างๆให้มันพอดีนะครับก่อนที่เราจะตัดท่อแล้วก็สวมลงไป ในส่วนของตรงนี้เราก็ต้องทากาว ทาท่อด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ตัวระบบท่อมันยึดติดกันได้แน่นแล้วมันจะไม่รั่วซึมเวลาใช้งานนะครับ นี่ครับหลังจากติดตั้งตัว ท่อกันซึมได้แล้วเราก็ต้องมาเช็คนะครับว่าระดับของตัวท่อตรงนี้นะครับมันเอียงหรือเปล่านะตรงนี้แนะนำว่าต้องให้เอียงด้วยนะครับก็คือด้านที่มาจากชักโครกเนี่ยต้องสูงกว่าแล้วด้านปลายที่ลงไปที่บ่อส้วมของเรานะครับต้องต่ำกว่าเพื่อให้น้ำและสิ่งที่เราขับถ่ายมานะครับมันไหลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้แนะนำเลยนะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะยึดตัวข้อต่อกันซึมนะครับยึดกับตัวพื้น แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของเราได้เลยนะครับใช้เป็นสกรูปลายแหลมยิงยึดได้เลยนะครับตรงนี้ จากนั้นเราตรงนี้เราก็ต่อเป็นท่อขนาด4นิ้วไว้นะครับให้โผล่ขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเทพื้นที่ตัวพื้นห้องน้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ลักษณะด้านบนออกมาประมาณนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเป็นท่อระบายน้ำตรงจุดที่เรามีการอาบน้ำตรงนี้ก็เหมือนกันนะเราจะใช้เป็นท่อกันซึมตัวนี้เลยนะครับขนาด2นิ้วนะครับซึ่งตัวนี้เราจะใช้เป็นท่อ2นิ้วนะครับตอนแรกผมใช้เป็น 1.5 ใส่ไว้ก่อนนะครับ แต่ตรงนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นท่อ2นิ้วเพื่อที่จะใช้เป็นจุดที่เราจะวางตัว ท่อระบายน้ำนะครับ นี่ครับ จากนั้นในส่วนของรูที่เราได้เจาะไว้ที่ตัว บ่อนะครับบ่อวงนะครับตรงนี้เราก็สามารถใช้เป็นตัว ปูนนะครับ ผสมกับทรายธรรมดาเลยนะครับเป็นปูนก่อทั่วไปนะครับป้ายปิดไปได้เลยนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านใน และในส่วนของตัวนี้นะครับผมมีการเจาะท่อเพื่อที่จะต่อเป็นท่ออากาศนะครับ เข้าไปที่ด้านข้างนะเพราะว่าในส่วนของตัวบ่อส้วมที่ผมทำตรงนี้มันไม่ได้อยู่ตรงข้างบ้านพอดีนะผมเลยต้องการจะต่อท่อเนี่ยให้ออกไปข้างบ้านแทนนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับจะทำบนฝาปิด บ่อส้วมก็ได้นะไอ้ฝาตัวนี้ก็ได้นะต่อขึ้นมาเลยแต่ผมคิดว่าถ้าทำตรงนี้มันจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ผมก็เลยเจาะด้านข้างไปนะครับ นี่ครับถัดมาผมก็เลยเอาตัวฝาบ่อส้วมเนี่ยเข้ามาปิด ด้านบนของตัวท่อได้ของตัวบ่อส้วมได้เลยแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ตัวขอบบ่อส้วมชั้นบนสุดเนี่ยนะครับต้องสูงกว่าพื้นดินนะครับ ไม่งั้นเวลานะฝนตกมาเนี่ยน้ำมันอาจจะเข้าที่ปากบ่อได้นะครับ นี่ครับตรงนี้ต้องพิจารณาด้วย ถัดมาเลยนะครับ เราก็จะติดตั้งตัวฝาทองเหลืองเพื่อใช้ในการ ดูดส้วมนะครับ ตัวนี้ ฝาทองเหลืองมันจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ท่อที่เขาฝาท่อเนี่ยเขามีการเจาะรูเป็นวงกลมมาให้นะ เราก็แค่เอาฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยไปทาบแล้วก็ขีดเส้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กรีดนะครับ ให้ได้ตามขนาดของตัวฝาทองเหลืองตรงฐานของเขานะครับ เพื่อให้ตัวฝาทองเหลืองเนี่ยสามารถวางลงไปได้ ส่วนการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ใช้เป็นปูนก่อทั่วไปเลยนะครับ หรือใครจะใช้เป็นปูนกาวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ป้ายลงไปทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็น ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะของการติดตั้งตัว บ่อส้วมของเรานะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็มาเสนอเป็นไอเดียเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เผื่อท่านใดเนี่ยจะทำบ่อส้วมด้วยตัวเองอยู่นะครับ อยากให้ดูส่วนที่นำไปใช้ได้นำไปใช้นะครับ ส่วนไหนที่ควรปรับปรุงหรือเพิ่มเติมเนี่ย ก็ตามที่ผมได้อธิบายไปในคลิปนะครับ ลองดูเป็นข้อมูลและก็แนวทางที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ส่วนงบประมาณนะครับสำหรับงานนี้ที่ผมใช้ไปก็อยู่ที่ประมาณ 2,100 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปในส่วนของค่าวัสดุต่างๆ ที่ผมใช้ในงานนี้ให้ดูนะครับ ก็ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางแล้วเอาไปปรับปรุงนะครับ ใครต้องการได้ความลึกที่มากกว่านี้เราก็เพิ่มขนาดของบ่อนะครับจำนวนบ่อเข้าไปแล้วขุดให้ลึกมากกว่านี้นะครับ ต้องการระบบที่ดีกว่านี้ก็เพิ่มถังแซกนะครับ เพิ่ม ตัวบ่อเกิดบ่อซึมอะไรแบบนี้นะครับเข้าไปนะครับ ตามที่ผมได้แนะนำไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่ต้องการจะทำห้องน้ำหรือว่าบ่อส้วมด้วยตัวเองนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าบ้านน็อคดาวน์หลังนี้เนี่ยเสร็จแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ